เฮ้ยเราแป๊บนึง
อ่าเดี๋ยวพี่แกะให้
เฮ้ยพี่เบล
อ่ะฟ้าหลับตาฟ้าหลับตาฟ้าหลับตาเอามือปิดตาเดี๋ยวเห็น
มานี่
แล้วก็เห็นตรงไหนอ่ะ
แกะเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รอลุ้น อย่าแอบดู ห้ามดูป้ายนะอย่าดูป้าย
อ่ะฟ้าแกะ
แต่มันไม่มีป้ายอ่ะ
ขอ ขอลองรูปคลำหน่อยขอลองรูปคลำ
ขอดูหน่อย
เฮ้ยน่าจะน่ามีเฮ้ยน่าจะตัวแปรงฟัน
แอบแอบดู
หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบดูก่อน
เฮ้ยจะฉีกสิ ฉันต้องฉีกของฉัน
จับข้างในก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวขายก่อน
ให้แอบให้ให้กล้องดูก่อน
แย่งกันอยู่สามคน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้กล้องดูก่อนให้
อ่ะป้าฉีก
บิวบิว
อ่ะป้าฉีกป้าฉีก
ให้ให้กล้องเปิดเปิดถุงให้กล้องดู
หยุดมานี่มานี่อ่ะป้าฉีกฉีก
แล้วพี่เบลจะได้ทำไมพี่เบลอยากได้อยากได้มันไปมาทำคนอื่น
เปิดกล้อง เปิดกล้องให้ให้เปิดเปิดเดี๋ยว
อย่าฉีกดิฉีกอย่างนี้สิเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิด
โอ๊ยโอ๊ย
อย่าเพิ่งเปิดป้าฉีกอย่างนี้อ่ะป้าฉีกให้แม่แม่ให้ป้าฉีก อ่ะแม่ให้ป้าฉีกป้าแม่ให้ป้าฉีกป้าก็ฉีกใหม่สิอย่าดึงดูอ่ะฉีกตรงนี้อ่ะนี่ฉีกตรงนี้เนี่ย
อีกไม่ทำไมเนี่ย
ฉีกสิ
เฮ้ยเขาป้า
จะแย่งกันทำไม
น่าจะตัวป้าไม่ชอบแน่นอนตัวที่ป้าไม่ชอบเอ้ยตัว
เจ๊แดนอันนี้ฉันคุณก็อยากได้ มาชัด
ได้
ลาบูบูน่าดีอยู่แล้ว
ก็นายอยากซื้อเองนายไปขอพ่อนายเลยฉันเสียตังค์ไปแล้ว
พี่เบลมีเงินซื้อให้ป้าไหม
ไม่มี
บอกพี่เบลมีเงินซื้อให้ป้าไหม ตกลงของแม่ของลูก ของแม่ เออก็น่ารักดี แม่เหรอ แย่งกันเหมือนเด็กเลยแต่ละคน อาเบล กุ้ง ปลาไหลอ่ะ ปลาไหลมัน เนี่ยมันไม่ค่อยมีเนื้อเลยว่ะ ว่า อ้าวไม่ติดอ่ะ